นะครับไปสู่การกำหนดชะตากรรมชีวิตได้อย่างไร เห็นไหมครับว่ามันเป็นห่วงโซ่ นะครับชีวิตที่มีแต่ความเพิ่มพูนกับชีวิตที่ทวีคูณนะครับย่อมเติบโตด้วยความเคารพนะครับว่าสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะ ถึงงานอันเป็นมงคล อิ่วเก้งนะครับก็คือการแห่พระรอบเมืองนะครับถ้าพูดง่ายๆภาษาสวยๆนะครับเราก็จะเขียนว่าเมืองชาวสงขลานะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกัน นะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่
ต่างๆที่มีอยู่นะครับเราก็จะนำไปมอบให้กับทุนการศึกษาสำหรับเด็กนักเรียนโรงเรียนสงขลาวิทยาคมมูลนิธินะครับทำรายการเก้าห้องเก้าบาทนะครับรายได้จากการจำหน่ายบัตรเราก็มอบให้กับทางศาลเจ้านะครับทุกทุกท่านได้รับทราบว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกท่านที่ได้มาร่วมทำบุญกับเรา ก็ได้จากเงินที่ทุกท่านทำบุญมาวันนี้ เนื่องจากว่าในหลายๆปีที่ผ่านมาเราส่งมอบให้กับนักเรียน นะครับ โดยเจ้าหลักเมืองสงขลาแห่งนี้นะครับจะเป็นผู้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนสงขลาวิทย์ ครับนะครับได้รับทุนการศึกษาถ่ายรูปด้วยนะครับถ่ายรูปด้วยนะครับ สี่นะครับเด็กหญิงเปมิกาโสมมนัสวัฒน์ครับป สามทับหนึ่ง ยิ้มสวยๆนะครับเวลารับเวลารับทุนการ ครับยิ้มสวยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้แต่งหน้ามามีกิจกรรมที่เวทีอย่าลืมติดตามด้วยนะครับอย่าลืมติดตามนะครับนักเรียนพอเป็นป ห้าทับสองครับ
เรียบร้อยครับ
เอาละครับเด็กชายปรเมศพลายด้วงป หกทับหนึ่งครับ
มองกล้องครับหนึ่งสองสาม
พิมลสาสะป หกทับหนึ่ง
มองกล้องครับลูกมองกล้องครับมองกล้องหน่อยหนึ่งสองสาม ร้อยครับผม
นะครับท่านสุดท้ายก็จะเป็นเด็กหญิง
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ครับก็ขอขอบคุณ ผู้บริหารเครือ ลำดับที่สองนะครับ
มองกล้องนะครับ
นางสาวรัชนีกร
หนึ่งสองสาม
พุทธวีม ห้าทับสามครับ
ร้อยครับ
อันนี้จากโรงเรียนเทศ
หนึ่งสอง
ลำดับที่สองนางสาวธนิฐานะครับ ล่องคงทองม หกทับวรนารีเฉลิม
สองสาม
นะครับ นางสาวอิสราออนนะครับประจงเก็บม หกทับสิบครับครับคือโรงเรียนมหาวชิราวุธ ท่านที่หนึ่งนางสาวณัฐนิชาทองแจ่มม ห้าทับสี่ครับ ท่านที่สองนายวันชัยบัวผุดม หกทับสอง ลำดับที่หนึ่งนายปัทางกรวงวรม หกทับเจ็ดครับ ครับก่อนที่ พิธีจะเสร็จ
ใจ มอบให้กับเยาวชนคนของแผ่นดิน เมื่อใดก็ตามนะที่ สังคมจะมีการแบ่งปันโอกาสที่ดีๆ อยากให้หนูจดจำภาพนี้ วันหนึ่งที่หนูเติบใหญ่ หนูประสบความสำเร็จในชีวิต อย่าละทิ้งปณิธานสิ่งนี้ในการหนึ่ง บางครั้งพ่อแม่อยู่กับหนูทั้งชีวิต หนูเข้าไม่ เก้าเดือนเต็มๆนะครับที่ท่านปกปักรักษาดูแลหนูเยี่ยงชีวิตข้าวกินมื้อยังไงก็ตามลำบากยังไงก็ตามแต่ลูกต้องไม่อด ลูกต้องไม่ลำบาก ไร้เงื่อนไขไร้เวลา ด้วยเมตตากรุณาพาห่วงใย นี่คือความตั้งใจของผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนตั้งใจให้นึกถึงนะว่า
เนี่ยวันนี้เราจะมีมอบทั้งหมดหกท่านแต่ว่าอีกสามท่านยังมาไม่ถึงนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมอบ
ต้นน้ำที่ทรงคุณค่าของพวกหนูที่ให้โอกาสชีวิตกับพวกหนูครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับโอเค
ครับเป็นผู้ดูแลนะครับต้องมารับนะครับขอบคุณครับ ท่านที่สามนะครับคุณวรภาอุทัยเกษมครับ
นะครับหนึ่งสองสาม
ขอเสียงปรบมือนะครับ
สองสาม อะไรครับ
ครับผมนะครับก็ ในเรื่องนี้ขอให้พี่อ้อยพูดอะไรสักนิดหนึ่งนะ
ขออนุญาตเป็นตัวแทน นะครับกับพี่อ้อยเนื่องจากว่าเป็นญาติกัน ก็ศาลเจ้าแม่ทับทิมสิบคัน แล้วก็ตั้งใจที่จะมอบให้กับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอีกสิบคัน เชื่อไหมครับว่าเย็นวันที่คุยกัน ปรากฏว่าคืนนั้นนะครับท่านเสียชีวิต นะ จากคุณกิติโลกประชากิติกุล สู่ภพภูมิที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป มีแต่หน้าที่นี่คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลากิจกรรมในวันนี้นะก็จะเป็นการมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนคนของแผ่นดินผู้ขาดแคลนโอกาสครับ
อืม กี่โรงเรียนก็ทั้งหมด
ทั้งหมดเจ็ดโรงเรียนยี่สิบสี่ทุนครับ
อืมทุนได้เท่าไหร่
ทุนละหนึ่งร้อยบาทครับ
กับวัตถุประสงค์นี้เพื่ออะไร
ผมว่า ในช่วงเทศกาลของงานสมโภชนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าเราในฐานะลูกหลานชาวเมืองสงขลาอยากจะทำเรื่องราวดีๆนอบน้อมถวายเป็นกุศลให้กับองค์เจ้าพ่อหลักเมืองและเสมือนหนึ่งว่าวันนี้เป็นทุนการศึกษาขององค์เจ้าพ่อหลักเมืองที่มอบให้กับเยาวชนคนของแผ่นดินผู้ขาดแคลนโอกาส
อืม อืม
ให้เขาเหล่านั้นได้มีโอกาสในการที่จะเติมเต็มเรื่องราวต่างๆที่ดีของชีวิตแล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งข้างหน้าที่เขามีโอกาสที่ดีจะได้นำเรื่องราวดีๆนี้แบ่งปันสู่สังคมต่อๆไปครับ
เรามอบไปกี่ปีแล้วฮะ
ปีนี้เป็นปีที่เราเพิ่งมอบอย่างต่อเนื่องแต่ที่ผ่านมาก็จะมอบในโอกาสต่างๆซึ่งไม่ได้อยู่ในช่วงเทศกาลครับ
อืม
ขยับไปทางนู้นนิดนึงนะโอเคครับขยับอีกขยับอีกนิดนึงนิดนึง นิดนึง โอเคครับ